จนถึงวันนี้นะผมก็คิดว่าไม่มีใครกล้าฟันธง
ใช่
ว่าพรรคไหนจะได้สสมากที่สุดนะคือเกินร้อยนะเกินร้อยหมดแต่ว่ามันวิ่งได้สลับได้แต่มันก็ใช้ฐานข้อมูลในการคำนวณแตกต่างกันบางคนอาจจะสสบัญชีรายชื่อบางคนดูจากเขตดูจากอะไรก็มันจะไม่มีทางละเอียดยิบขนาดนั้นหรอก
ใช่ ใช
ค่ะ
ถ้าเราใช้กรอบแบบนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า
่
ซึ่งผมกับอาจารย์สิริพันธ์เนี่ยเห็นตรงกัน
ว่าไงคะ
ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคุณอนุทิน
ยังไงอะ
อ่ะไม่รู้มันจะเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าหลังการเลือกตั้งคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่คุณยศชนัน ไม่ใช่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ
อ้าวถ้าเกิดพูดอย่างนี้
อาจารย์เห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
เห็นไหมเห็นไหมโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งดูไอ้ร้อยกว่านะทั้งนั้น
ใช่
อาจารย์ใช้เหตุผลอะไรมาประกบอันนี้ที่อาจารย์ประเมินนั่นน่ะ
คือผมไม่มีเหตุผลหรอกผมเป็นคนผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นความประสงค์ส่วนตัว
ของใคร
ของผม
ค่ะ
คือผมอยากให้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้าน
เพราะอะไรคะเขาเป็นฝ่ายค้านมาโดยตลอดอ่ะ
เอา เพราะเขาไม่สามารถยกมือให้กับอนุทินเป็นนายกได้เพราะเขาต้องเป็นฝ่ายค้านแง่ๆถูกไหมเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกก็ผมบอกอนุทินเป็นนายกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมายกมือให้อนุทินเขาต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านถูกไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าการเป็นพรรคฝ่ายค้านในการเลือกตั้งครั้งที่3ของพรรคประชาชนเนี่ย มันจะเป็นการลอกคราบครั้งใหญ่ แล้วถ้า
ลอก
โอกาสอำนวย ปี 2572 คุณธนาธรเนี่ยออกจากคุกอันททัส
คุกการเมืองคุกการเมือง
ค่ะ เออ
ผมมองไกลไปอย่างนั้นเลย
นี่ปี69
3 ปีแค่นั้นเอง
เลือกตั้งครั้ง
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
หน้า
อาจารย์ศิริพันธ์เชื่อแบบนั้นไหม
คือจะอธิบายความใน
อธิบายเพิ่มเติมดีกว่า
คือความหมายคือถ้าเกิดเราเรียงแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็คือพรรคไม่ว่าพรรคประชาชนหรือพรรคภูมิใจไทยจะได้อันดับหนึ่ง
หรือ
ก็จะไม่
คืออย่างนี้
อันดับหนึ่งอันดับสอง
อธิบายให้คุณนุ่นเข้าใจง่ายๆไม่ว่าพรรคประชาชนได้สสเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง
ค่ะ
ค่ะ
คุณก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาล
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยได้อันดับหนึ่งและอันดับสอง เขาก็ได้ร่วมรัฐบาล
เขาก็เป็นรัฐบาล
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่งและอันดับสองเขาก็เป็นรัฐบาลเพราะมันคือส้ม บวก แด
แดงน้ำเงิน
งน้ำเงิน บวกกับเขียว
อื
แดงน้ำเงินบวกเขียวหรือแดงน้ำเงินบวกฟ้านะอาจารย์ไม่แน่
ม
แดงน้ำเงินไม่ได้
น้ำเงิน แดงน้ำเงินแดงน้ำเงินฟ้าได้ค่ะ
ได้
แดงน้ำเงินฟ้าเดี๋ยวนะแดงน้ำเงินฟ้า
ก็เพื่อไทย
ภูมิใจไทย
น้ำเงินภูมิใจไทย
โอเค
ฟ้าประชาธิปัตย์
ไอ้ส้มแดงฟ้าก็ได้โอเค
ค่ะ
ส้มแดงฟ้าก็ได้ที่จริงส้มแดงฟ้าก็ได้
ส้มแดงฟ้าก็ได้แต่มัน ไม่มีในโลกของความเป็นจริงมันไม่มีส้มแดงฟ้า
ค่ะ ค่ะ
มันมีแต่น้ำเงินกับแดง
แต่ส้มแดงฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนอยากเห็นมากนะอาจารย์
มันมีน้ำเงินแดงฟ้ากับน้ำเงินแดงเขียว
คุณผู้ชมเวลาที่เราคุยกันแบบนี้ไม่ต้องวิพากษ์นะคะว่าเราเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบฟังหูไว้หูนะคะ